วันนี้เข้ามาว่าจะสะสมการ์ดกันต่อนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันมี Plant of the Week ค่ะ เป็นตัวใหม่ที่จะแนะนำเรา หรือตัวเก่าอะตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ ชื่อว่า Erex อะไรนะ Electricity ก็คือต้นชานั่นเอง เอาล่ะ มี 5 ด่านให้ลองเล่นดู เรามาทำความรู้จักกับ Electricity กันค่ะ มาเริ่มต้นเลย เริ่มต้นนะคะ พื้นมีกำหนดด้วยว่าให้ไปเลนไหนเลนไหน เดี๋ยวพี่ปุ๊กก็ต้องขอดูก่อนนะว่า มันบังคับไปเลนไหน สุดท้ายแล้วมันบังคับไปเลนไหน สุดท้ายแล้วบังคับมาเลนนี้ใช่ไหม สุดท้ายมันมาเลนนี้ ขึ้นขึ้นขึ้นลงมาเลนนี้ ถ้ามาแถวนี้ปึ๊บ อ๋อ มาแค่2เลนนี้ โอเค ยังไงก็มาแค่2เลนนี้ แล้วตัวนี้มันเล่นยังไงวะ มันเอาไว้ตรงไหน เราต้องวางไว้ในจุดที่มันจะไม่โดน อ่ะ อันนี้ไม่โดนแน่ พี่ปุ๊กพยายามวางไว้จุดที่มันจะไม่โดน โอเค มันทำ damage 3แถวใช่ไหม3แถว อ๋อ โอเค ประมาณนี้ โหแต่ damage มันน้อยจังเลย ทำไมมันไม่ตาย ทุกคน เวอร์เลย มันไม่ตายอ่ะ แล้วอย่างนี้มันใช้ได้เหรอ เหือ ใช้ดาวดีกว่าไหมเนี่ย ใช้ดาวดีกว่าไหม ใช้ดาว ดาวยังน่าใช้มากกว่า อ่ะทุกคนเข้าแถวสรุ <laughs> ปต้นนี้มันดีตรงไหน เอาจริงๆ ต้นนี้มันดีตรงไหน พูดมาสิ พูดมา มันดียังไง หรือวางขวางไว้อะ วางขวางหรือเปล่า อ๋อ คือวางให้มันเหยียบ ให้มันเหยียบ พอใครเหยียบปุ๊บโดนช็อตเลย โอ้ยอย่างนี้ก็เป็นระเบิดได้ดีอะดิ อ๋อ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย ถ้าวางไว้นี้ แล้วอันนี้โดนเข้าไปปุ๊บ มันจะโดนช็อตในเลนเดียวกันมะ อ๋อ พื้นที่ตรงนั้นมันจะช็อตเลย เอ้ย อย่างนี้ดี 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 อ่ะกิน อ้าว โดนปักซะแล้ว พี่ปุ๊กก็นึกว่าแบบว่าให้มันทำ damage อะไรประมาณนี้ โถเอ้ย ที่ไหนได้งั้นก็เราก็วางไว้อย่างนี้ได้เลยสิ ดักตรงปลายได้เลยนะ ดันขึ้นไป โดนช็อต เอาดาว ฉันน่าจะถอดนะเนี่ย แล้วก็เอาดาวมาช่วยตรงนี้ โอเค เอาวางไว้ตรงนี้ ก็คือให้มันกินไปเลย ให้มันกินไปเลย ขึ้นไปทีเดียวขึ้นไปทีเดียว ปึ๊บ อ่ะ ดาวไว้ตรงไหนเนี่ยโอ๊ยลืม เดี๋ยวระเบิด คือต้องวางไว้2เลนนี้ทุกคน เดี๋ยวรำคาญปลาหมึกมาก วางไว้2เลนนี้นะคะต้นชา อึ๊บ เฮ้ยแล้วไอ้นี่มันข้ามมาได้ไงวะ มันจับปลาหมึกว่ะ ให้ปลาหมึกกิน ใช้เบอร์รี่ตูม ใช้เบอร์รี่อีกทีนึง ตูม อ่ะกินชาไปกินชา electric โอเคเหลือตัวเดียวค่ะ ไม่ใช่เหลือตัวเดียวพูดผิด เอาปลาหมึกไป อ้าวกินชาไป ดื่มชาจะได้กระชุ่มกระชวยนะจ๊ะ เหลือปลาหมึกตัวเดียวแล้ว ฮึบตูม โอเครู้เรื่อง รับรางวัลเฮ้ยตัวนี้ก็เหมือนพี่ปุ๊กว่าคล้ายๆกับเป็นระเบิดอะ เป็นระเบิดได้เลยต่อไปตังหมดแล้วอะ สงสัยจะต้องซื้อละน้องๆทุกคน ซื้อ 4,500 ได้40 อัน พยายามอย่าตายนะ ปะด่าน2ไปกันด้านนี้ได้พื้นพิเศษมานะคะถ้าเกิดสมมติว่าใส่ plant food ก็จะ ดูพลังแสดงว่ามันให้เราทดลองกับพลังของ electricity ใช่ปะ electricity
Are coming.
electricity เดี๋ยว นี่ให้อันนี้มาด้วย ความจริงไอ้ตัวข้างบนนะไม่ต้องไปสนใจมันนะมันกระโดดมาเดี๋ยวมันก็ ตายเอง เดี๋ยวมันก็เดินไปข้างหน้าเอง damage ต่ำเตี้ยเรียดินมากทุกคน ลองใส่ food plant ดูเกิดอะไรขึ้นใส่ food plant แล้วเกิดอะไรขึ้น โอ้มีช็อตข้างหน้าเหมือนไฟช็อตเลยทุกคน โอเค โอเคงั้นอ้าวมันตายแหละเดี๋ยว อ่ะลองใส่ทีนึงลองใส่ทีนึง ลองใส่ทีนึง โอ้โหขอ food plant ขอ food plant ด่วน ขอ food plant ด่วน ช็อตที อ่ะกิน เดี๋ยวหนังสือพิมพ์เนี่ยน่ากลัวมากหนังสือพิมพ์เนี่ยน่ากลัวมาก ขอ food plant อีกรอบ ฮึบ ช็อต โอเคไหม โอเคไหมช็อต ช็อต ช็อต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  โอ้ยนี่ก็เยอะเกิน โอเคโอเค แถวบนแถวบน food plant มา เอา flag สุดท้ายแล้ว ยังรอบสุดท้ายยังไม่มา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันกำลังจะกินทุกคน มันกำลังจะกิน โอเคเราใช้ food plant ให้หมดเลยนะ เราใช้ food plant ให้หมดเลยนะ ฮึบ ฮึบ โอเค ยังไม่ตายอีกเหรอ อ่ะใส่ดักหน้านี่เลย เรียบร้อย เรียบร้อย จบแล้วด่าน2ไปด่าน3กันต่อเลยจ้า โอ้โหไก่มาว่ะ แถม gravestone ก็เพียบ เราคงต้องจัดการ gravestone ก่อน วางไว้3-3อย่างนี้ อาจจะต้องดักไว้ทุกแถวทุกคน อุ๊ย อุ๊ยอยากได้ตรงนี้ อุ๊ยอยากให้ตรงนี้มันว่าง เดี๋ยว แช่แข็งก่อนได้ไหมแช่แข็งตรงนี้ก่อนได้ไหม โดนไหมโดนไหม แต่ damage มันน้อยจริงดูสิทุกคน gravestone ไม่แตกเลยอะ ไก่มาแล้ว อยากให้ตรงนี้มันว่าง อ่ะโอเคฉันใส่ตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ ใส่ไปก่อน อ่ะฆ่าไปก่อน ฆ่าไปก่อน ไก่มา ได้อยู่ ฮึบ โอเคอันนี้ดักทุกแถวเลยละกัน เป็น final นะคะดักเอาไว้ นี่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 อย่างนี้รอทุกแถว ไข่มาค่ะเร่งเวลาดีไหม ก็อยากจะเร่งอยู่หรอกนะรอ gravestone อันนี้ หายแล้วพี่ปุ๊กจะเอานี้ใส่ตรงนี้ แตกแล้วแตกแล้วแตกสักที แจกสักที แถวบนน่ะเนาะ ไปแช่แข็งไปแช่แข็งแช่แข็งไป อ่ะแช่แข็งไปมันจะได้แข็งทั้งแถว โอเคใส่ไปใส่ไปทุกคน พี่ปุ๊กว่าพี่ปุ๊กเอา plant food ใส่ไอ้ตัวนี้ดีกว่า ว้าบ น้อย มันมาเยอะเกิน โอเคเรียงอีกสักแถวหนึ่งดีไหม เรียงอีกสักแถว ปึ๊บ แข็งไว้แข็งไว้แข็งใจไว้แข็งใจไว้ ไก่นี่ไม่ต้องห่วงแล้วนะทุกคน ปึ๊บ แช่แข็งแช่แข็ง โอเค ใส่เข้าไปใส่เข้าไป แถวบนนี้น่าเป็นห่วง โอ้โหหัวอิดมาเหรอ ใส่ plant food กับตัวไหนดีตัวนี้อะ ปึ๊บช็อตช็อตช็อต มันจะช็อตทั้งเลนใช่ไหมทุกคนงั้นถ้าเกิดสมมติว่าพี่ปุ๊กวางไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ช็อตตรงเนี้ย มันจะช็อตทั้งเลนมะ ก็ไม่ทั้งเลนนี่หว่า เมาหาย เร่งเวลาเข้าไป แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็ง ใส่พลังพิเศษ พับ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  อยากกินเขาเด้อ แช่แข็ง แช่แข็ง ข้างบนแข็งหน่อย ฮึบ แฟลกสุดท้ายมาแล้วนะคะ โอเคโอเค อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันเดินมาเยอะมากเลยทุกคน อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค ปึ๊บโอเคโอ้ยโอเคเจ็บเจ็บ อ่ะใส่ตรงนี้เลยมันจะได้กินตรงนี้ช็อตตรงนี้ โอเค บางทีพี่ปุ๊กอาจจะแบบ พยายามหาวิธีที่มันจัดการเร็วกว่านี้นะ โอเคเรียบร้อย Electricity รับรางวัลต่อไปนะคะพี่ปุ๊กคงต้องซื้ออีก 4,500 ต้องซื้ออีก 40 อันโดยที่ห้ามตายไม่งั้นอ้าวตังค์ไม่พอ <laughs> ตังค์ไม่พอทำไงดีวะไม่เป็นไรทุกคนพี่ปุ๊กรอได้เดี๋ยวรอเล่นอีก2ด่าน เราจะไม่เสียตังค์นะนี่พี่ปุ๊กมาต่ออีกวันนึงเลยนะคะเท่ากับว่าคลิปนี้นะคะเล่น2วันเลยทีเดียวตอนนี้เต็มแล้วนะ40เต็มเลยก็เล่น2เกมโดยไม่ตายจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะจ๊ะ เร่งเวลาโอ้โหซีแฟลก แป๊บหนึ่งก็คงต้องเลือกอันนี้ก่อน เอาวางไว้ตรงนี้นะ เอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวไอตัวที่มันแบบ ไต่มาไอที่มันโหนสลิงมา เดี๋ยวมันจะได้จัดการไอตัวที่โหนสลิง อ่ะข้าวโพดอยู่ตรงนี้ ฮึบ ฮึบ อ่ะมาแล้วมาแล้ว ไอพวกโหนเชือกอะมาแล้วมาแล้ว อะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วนกอ่ะแล้วนกมันจะจัดการได้ปะวะมันกินเปล่าเนี่ย นี่วางขวางไว้ เฮ้ยแถวนี้มัน ยังไงเนี่ยแถวนี้มันยังไงเนี่ย ไม่ได้การละพี่ปุ๊กจัดการพ่อมดก่อนดีกว่า จัดการพ่อมดก่อนดีกว่า ให้พ่อมดมันกินก่อน อุ้ยไอตัวนี้มันกลายเป็นแกะ โอ้ตายละตายละตายละตายแล้ว โอ้เกือบตาย พี่ปุ๊กใส่ ตรงนี้ ใส่ช็อตตรงนี้ เอามาไว้ด้านหน้า เอามาไว้ด้านหน้า อ๋อถ้าเกิดสมมุติว่ามันทุบเนี่ย มันทุบนี่ผลมันจะไม่ใช้งานใช่ไหม ถ้าพี่ปุ๊กวางไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ โอเคทุกคน เก็บ plant food พี่ปุ๊กจะวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็ใส่ plant food ตรงนี้นะมันจะได้ช็อตให้หมดเลยนะ ฮึบ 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 โอเค เอาวางไว้ตรงนี้ ช็อต โอ้ยไม่ทันมันกลายเป็น แกะซะแล้ว วางไว้ตรงนี้ช็อต ช็อตช็อตพ่อมดช็อตพ่อมดหน่อยสิพี่น้อง นั่นไงกลายเป็นแกะอีกแล้ว กลายเป็นแกะอีกแล้ว ข้างบนข้างบนกินก่อนโดนเป็นแกะ เออกินก่อนโดนเป็นแกะ โอเค โอเคได้ใช้ได้เฮ้ยข้างล่างข้างล่างรถ ไหวอยู่ไหวอยู่ทุกคนพี่ปุ๊กยังไหวอยู่ อ่ะโอเคน่าจะชนะแล้วแหละ ฮึบฮึบกินซะ พอหมดมาจากไหนเนี่ย อ่ะกินซะ โอ้โหเป็นแกะตัวแรกเลย เร่งเวลาหน่อยค่ะ อ่ะให้กิน โอ้โหทุกคน อ่ะต้องจัดการแล้วแหละอ่ะนี่โอเคเรียบร้อยค่ะ จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก ต่อไปนะคะด่านสุดท้ายมาดูกันว่าจะผ่านไปได้ไหมโอ้โห นี่มันด่านไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์ด้วยแล้วก็มีกระทิงด้วย ทุกคน ขอให้ผ่านนะ <laughs>
The zombies are coming.
โอเค เฮ้ยทำไมมีตัวนี้วะ ตัวนี้ทำอะไรนะ อ่ะผักแล้ว ฮึบ ฮึบ อ่ะกินซะ ไอตัวนี้มัน เป่าโอเค เป่า อย่าเตะดิพี่ปุ๊กกลัวมันเตะว่ะ เป่า โอ้ย เอาจริงๆฉันเกลียดจริงๆ ฮึบ เอาพี่ปุ๊กจะใส่ตรงนี้ก่อน อุ้ยมีมิ้นด้วยเหรอ มีมิ้นด้วยเหรอ เป่าโอ้ยเป่า แย่แล้วทุกคน ฮึบ เดี๋ยวถ้าพี่ปุ๊กวางไว้ตรงนี้ ใส่แผ่นฟูตรงนี้ เออ โอเค โอ้ใส่มิ้นท์ดีกว่าใส่มิ้นท์ใส่มิ้นท์ ใส่มิ้นท์ใส่มิ้นท์ ฮึบ ใส่มิ้นท์ วางระเบิดไว้ตรงนี้ เป่าเป่าใจเย็นอย่าเพิ่งมา เป่า โอเค เป่าก่อน นั่นไงโดนถีบเป่ากลับไป ถีบอีกเหรออุ้ยข้างบนข้างบนจะทำไงดีวะ ตูม ช็อต ช็อต เป่ากลับก่อนเป่ากลับก่อนปึ๊บ โอเค เป่าเฮ้ยแถว2ทุกคนแถวอื่นนะไม่ต้องห่วงแต่แถว2ต้องระวังให้ดีแต่ปัญหาคือตอนเนี้ยแม่งไม่มีอะไรจะแบบจะจัดการได้เลย โอเค ดีมากดีมากดีมาก เป่า เป่า ทำไมมีแต่ตัวเป่าวะเนี่ย เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ ฮึบ ฮึบ โอเค ตูม แถวสองแถวสอง แถวสองตอนนี้ แฟลกสุดท้ายแล้วใช่ไหม เป่า อ่ะอันนี้ไป โอเค2อัน โอ้ยังไม่จบอีกเหรอนี่ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแถวสองแถวสอง ทุกคน เอ้ย ช็อตเปล่าช็อตดิช็อตช็อต ถอยกลับไป อ๋อโอเค มากินตั้งแต่ตรงนี้เลย อ่ะกินตั้งแต่ตรงนี้เลย แถวสามอ่ะให้กินแต่ตรงนี้เลย อุ้ยช็อตแรงมากเร่งเวลาหน่อยค่ะ ชนะแล้วใช่ปะ ชนะแล้วใช่ปะ อ๋อ ดูเหมือนโหดนะแต่ก็ได้อยู่นะยังรับได้อยู่นะเรียบร้อยค่ะกับ Electricity นะคะ T Electricity เรียบร้อยนะคะเราก็ได้เงิน เราก็ได้การ์ดมานะคะแต่ว่าก็ยังซื้อไม่ได้อยู่ดีสำหรับ EP นี้นะคะขอจบไปก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ปุ๊กกลับไปเล่นสะสมการ์ดกันต่อค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย